น้องคะ ทำไมวันนี้ไม่มาเข้าเชียร์ น้องจะปฏิเสธระบบเหรอ
ฮะ ตอนผมมาสมัครเรียนมันไม่เห็นอยู่ในข้อบังคับเลยเนี่ยฮะ ผมก็ว่าตัวเองเป็นคนอ่านเอกสารละเอียดอยู่นะ
พี่ไม่ตลกด้วยนะคะ ทำตัวแบบเนี้ยเพื่อนๆน้องจะลำบาก
ผมยังไม่รู้จักหรือสนิทกับใครพอที่จะเรียกว่าเพื่อนได้เลยฮะ
ก็นี่ไงสาเหตุที่ต้องมา น้องจะใช้ชีวิตคนเดียวในรั้วมหาลัย4 ปีเหรอ
โห คงเหงาแย่เลยฮะแบบนั้น งั้นผมใช้ชีวิตกับพี่แทนได้ไหม
ตลกละตลกละ ที่นี่มีกฎรุ่นน้องห้ามจีบรุ่นพี่ค่ะ
โอเคครับ งั้นพี่รอผมหน่อยนะ อีก4 ปี ผมจะตั้งใจเรียน แล้วเดี๋ยวไปเริ่มจีบพี่วันจบ
เออนี่ คือน้องกำลังหลงประเด็น พี่มาตามน้องไปทำกิจกรรมกลุ่มกับเพื่อนค่ะ ไม่ได้มาสานสัมพันธ์รักใคร่
แล้วถ้าไปจะได้เจอพี่ไหมล่ะ
มันแล้วแต่วันค่ะ จะมีพี่ๆคนอื่นๆสลับกันไปคุม
ว้า งั้นผมรอไปเฉพาะวันที่มีพี่ก็แล้วกัน
นี่น้องคะ ชีวิตคนเราไม่ได้มีตัวเลือกให้ตลอดเวลานะคะ
เวลาพี่กินผัดกะเพรา พี่เขี่ยใบกะเพราไปไว้ขอบจานทำไมล่ะฮะ
นี่มาส่อง story พี่เหรอ
พี่ยังไม่ตอบคำถามผมเลยนะ
ก็ไม่ชอบกินนะคะ มีปัญหาอะไรไหม
เหมือนกันเลยครับ ผัดกะเพราก็เหมือนระบบรับน้องในมหาลัย ใช่แหละถ้าเราอยากกินผัดกะเพรามันก็ต้องมีใบกะเพรามาอยู่ดี แต่ผมดันชอบเฉพาะหมูกรอบอะส่วนอะไรที่ไม่ชอบ ต่อให้มันปนมา ผมก็เขี่ยไว้ข้างจานเหมือนพี่เลย
เออขอโทษนะคะ ที่พูดมามันเกี่ยวอะไรเอ่ย
พี่คือหมูกรอบของผมครับ พี่คือหมูกรอบของผมครับ
โอ้ยไอเด็กคนนี้
ผมไปให้ได้นะ แต่กะเพราจานนี้ต้องมีหมูกรอบมาทุกวันนะ ไม่งั้นมันไม่น่ากินเอาซะเลย
<coughs> ได้ค่ะ4 โมงเย็นเลิกค่ะแล้วมาเลย
แหมดูท่าจะไม่ต้องรอถึง4 ปีแล้วแฮะ